โอ้ย รถแล่นหาพันกิโลแล้วถึกยึดแล้วไปซื้อหยังมือหนึ่งมาซื้อมือสองถือว่าดีก้อยบ่
อย่างนะรถจากโลนะ
หาพันกิโล
โอ้เพิ่งแลในหาพันโลถึงยืดบ่รถไม่ถึงปีมาเป็นมือสองแล้วเอาลองดูดิราคาเท่าไหร่เนี่ยนะตอนนี้มือสองเหลือเท่าไหร่
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันครับผม
เหลือห้าสี่เก้า
ครับผม
ดาวเจ็ดบาทได้ใช่ไหมมือสอง
ดาวเจ็ดบาทได้ครับผ่อนอยู่เก้าพันหกครับเสี่ย
เก้าพันหกมือหนึ่งนี่ถึกยึดกันดาวไปหลายเด้มือหนึ่งดาวเจ็ดบาทบ่ได้เด้มือหนึ่งต้องมีหลักหลายหมื่นไม่งั้นต้องเป็นหลักแสนก็โดนยึดเลย
ใหม่แน่นอน
นี่เห็นไหมถ้าเราไม่ไหวเรามาเลือกมือสองดีกว่าไหมแต่ว่าถ้าใครไหวกำลังไหวก็เอามือหนึ่งอันนี้ใหม่ๆเลยวิ่งแค่ห้าพันกิโลนะผ่อนเกือบหมื่นดาวเจ็ดบาทเอามาดูนายอันเปิดล็อกปลดล็อกเป็นไหม ปลดล็อกเป็นไหม
ปลดล็อกเหรอ
<laughs> ปลดทางนู้นนี่มาดูท้ายขนาดใหม่ๆนะยังผมต้องเอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ครับผม
ผ่านรถวิ่งแค่ห้าพันกิโลนะต้องเปลี่ยนให้เปลี่ยนกองเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนนี้ให้หมดนะนี่กำลังเตรียมมาเช็คให้อีกทีหนึ่งนะนี่กล้องหลังนี่ดูดิ บรรทุกหนักอะไรไหมนี่
โอ้โหเนียนๆเลยครับเสี่ยใหม่มาก
นี่อันนี้คือสภาพที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างอยากให้เห็นสภาพเลยคือเอามาเปลี่ยนถ่ายรอล้างแล้วก็จอดขายหน้าร้านโอ้นี่อันเปิดเป็นเว้ย เออนี่รถปีหกแปดเลย อ่ะรถไม่ถึงปีมกราค่อยครบสองปีค่อยครบหนึ่งปีดังการสภาพมือหนึ่ง
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ที่หายไปคือเพราะวิ่งไป ห้าพัน กิโลนี่แหละไอ้ไม่ได้โดนชนโดนอะไรสีสันนี่เต็มร้อยเลยอ่ะถ้าสนใจคันนี้
ครับผม
ทักมาที่เพจเต็นท์มังกรทุกสาขาครับเพจมังกร ชาแนล หรือว่ามังกรทุกสาขานะครับหรือมังกร เต็นท์มังกรอุดรธานีครับผม บ้านนาดี
ครับ
ครับสนใจ ทักมาได้เลย
จะรอแค่เวลานี้นะครับเนี่ย
โอเค